เป็นวัดดังและวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ในอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี และไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก เป็นวัดที่มีพระพุทธรูปแกะสลักภูผาที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นวัดที่ถือเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่น่าเที่ยว ที่ได้ทั้งบุญ และได้ทั้งรูปสวยลงโซเชียล ครับ วัดที่ผมกำลังกล่าวถึงคือ วัดเขาทำเทียม จังหวัดสุพรรณบุรี เราใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบหกนาที หรือประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่กิโลเมตร เราก็มาถึงวัดเขาทำเทียม
สวัสดีครับ เที่ยวไม่ยากกันหนองสายสองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเอ่อที่นี่นะครับมีที่เที่ยวที่เป็นไฮไลท์ใหม่นะครับ ซึ่งซึ่งเกิดขึ้นมาแห่งใหม่นะครับเขาเรียกกันว่าวัดเขาทำเทียมนะครับ ที่นี่เนี่ยจะมีพระแกะสลักหน้าผานะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ที่อยู่ด้านข้างหลังนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันนะครับ ว่าข้างว่าพระที่แกะสลักที่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี่จะสวยงามขนาดไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับไป
วัดเขาทำเทียม เป็นวัดราช สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในบริเวณของพุทธมณฑลสุพรรณบุรี อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยจะมีพื้นที่ราวๆหนึ่งร้อยไร่เลยทีเดียวครับสำหรับชื่อวัดเขาทำเทียมนั้น หมายถึง วัดที่สร้างคู่กับวัดเขาพระ เพราะคำว่าเทียม หมายถึงคู่กันโดยในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ได้รับการอนุญาตให้สร้างพร้อมกับวัดเขาพระ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อก่อนนั้น พื้นที่ตรงนี้จะเป็นเหมืองหินเก่าที่หมดสัมปทานไปแล้ว และได้มีการขออนุญาตจากจังหวัดสุพรรณบุรีและกรมป่าไม้ เพื่อสร้างที่นี่ขึ้นมาเป็นพุทธมณฑลสุพรรณบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นอุทยานพุทธศาสนา และยังเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาของจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ภายในวัดเขาทำเทียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับที่วัดเขาทำเทียมนะครับจะมีจุดไฮไลท์เด่นๆอยู่ด้วยกัน สาม จุดนะครับ แล้วก็ข้างหลังผมนี้นะครับเป็นจุดไฮไลท์จุดแรกนะครับเอ่อเป็นพระแกะสลักหน้าผาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เรียกว่านะครับหลวงพ่ออู่ทองครับ
ภายในวัดเขาทำเทียม จะได้เห็นความอันซีนแบบอลังการ กับพระพุทธรูปแกะสลักภูผาที่ใหญ่ที่สุดในโลก คือพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ หรือที่เรียกง่ายๆว่าหลวงพ่ออู่ทอง เป็นพระพุทธรูปปางโปรดพระพุทธมารดา หรือปางกตัญญูกตเวที ในอริบทประทับนั่งขัดสมาธิ พระพักตร์ซ้ายวางหงายบนพระเพลา บางแบบวางบนพระชานุ พระหัตถ์ขวายกขึ้นเสมอพระอุระ จีบนิ้วพระหัตถ์บางแบบงอนิ้วพระหัตถ์เป็นพระพุทธรูปแกะสลักด้วยหินภูผาธรรมชาติ ขนาดความสูง หนึ่งร้อยแปด เมตร ฐานกว้าง แปดสิบแปด เมตร หน้าตักกว้าง หกสิบห้า เมตร สร้างขึ้นบนภูผาใหญ่เสียดฟ้าที่มีชื่อว่าผามังกรบิน จุดไฮไลท์ที่สอง จะอยู่ด้านหลังของหลวงพ่ออู่ทอง จะมีอุโมงค์ขนาดใหญ่ ที่มีความกว้างถึง ยี่สิบ เมตร และลึกถึง ห้าสิบ เมตร ที่เราสามารถเดินเข้าไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และขอพรภายในได้ครับ ภายในเป็นที่ประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย เริ่มต้นด้วย พ่อปู่ศรีสุทโธนาคราช และเจ้าย่าศรีปทุมมา ใกล้ๆกันจะมีแผ่นศิลาจารึกรูปพระเจ้าอโศกมหาราช ถัดมาจะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่แกะสลักตรงผนังของถ้ำ และที่ไม่ได้แกะสลักที่จะตั้งอยู่คู่กันอีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีรูปปั้นพระแม่ธรณีบีบมวยผม รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ ให้ผู้คนเข้ามาสักการะบูชาขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตอีกด้วยครับ
ครับข้างหลังผมนะครับก็คือสกายวอล์กนะครับที่วัดเขาทำเที่ยงนะครับเป็นสกายวอล์กที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับสกายวอล์กที่นี่มีจุดเด่นคือเป็นหนึ่งเป็นสกายวอล์กที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับมีความยาวด้วยกันถึงห้าร้อยเมตรด้วยกันนะครับจะมีลิฟต์ขึ้นอยู่สองฝั่งนะครับจะมีฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ อันที่สองนะครับสำหรับจุดเด่นของสกายวอล์กที่นี่นะครับต้องดูที่ คานเขานะครับเป็นสกายวอล์กที่เชื่อมติดกับภูเขาเลย นะครับไม่ได้ทำคานไม่ได้ทำทำเหมือนสกายวอล์กทั่วไปที่ทำคานขึ้นไปข้างบนอันนี้ไม่ใช่นะฮะเป็นสกายวอล์กที่ทำฐานเชื่อมติดกับภูเขาไปเลยนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นของสกายวอล์กที่นี่นะครับ ตอนนี้ตอนที่เรามานะวันนี้นะครับเรามาประมาณ ต้นเดือนมกรานะครับต้นเดือนมกราปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังไม่เปิดนะครับแต่ได้ข่าวว่าน่าจะเปิดประมาณช่วงสงกรานต์ของปี หกแปด นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มานะครับช่วงสงกรานต์ลองแวะมานะครับ น่าจะน่ากลัว <laughs> น่าจะเสียวนะครับน่าน่าน่าจะเสียวอยู่นะครับ
จุดไฮไลท์ที่สาม จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สร้างความน่าสนใจให้กับวัดเขาทำเทียม เห็นจะเป็น สกายวอล์ค สุพรรณบุรี สะพานกระจกแก้ว ถือว่าเป็นสกายวอล์กที่ยาวที่สุดในประเทศไทย โดยมีความยาวถึง ห้าร้อย เมตร และสูงถึง สามสิบสอง เมตร กระจกนิรภัยแต่ละแผ่น สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง ห้าร้อย กิโลกรัมครับ จุดเด่นของสกายวอล์ค สุพรรณบุรีคือไม่มีเสาค้ำครับแต่จะใช้การเจาะเข้าไปในชั้นหินของภูเขาที่มีความหนาแน่นสูง และใช้ขายึดเกาะกับหน้าผาเอาไว้ ทำให้นักท่องเที่ยวไม่รู้สึกเกะกะสายตา ถ่ายรูปสวย และที่สำคัญ นักท่องเที่ยวจะรู้สึกถึงความหวาดเสียวได้ในเวลาเดียวกันครับ นอกจากนี้ ภายในบริเวณวัดเขาทำเทียม ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกสามจุด ให้เราได้ไปสักการะครับ จุดแรกสักการะ ฤาษีอาลานดาบส และฤาษีอุทกดาบส ซึ่งตามตำนานกล่าวว่า ฤาษีทั้งสองเป็นอาจารย์ของเจ้าชายสิทธัตถะครับ จุดที่สองสักการะ ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเจ้าแห่งยักษ์ เป็นหนึ่งในจาตุมหาราช ผู้คุ้มครองและดูแลโลกมนุษย์ สถิตอยู่บนสวรรค์ ชั้นจาตุมหาราชิก มีอำนาจในการประทานทรัพย์ แก่ผู้ประพฤติชอบและประพฤติดี ผู้ใดหวังความเจริญ ในลาภ ยศ ทรัพย์สิน เงินทอง อำนาจวาสนา ให้บูชารูปท้าวเวสสุวรรณครับ จุดที่สาม สักการะ สิบแปด อรหันต์ ที่เป็นอรหันตสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีชื่อปรากฏเป็นหลักฐานอยู่ในคัมภีร์ธรรมสถิต เชื่อว่าเมื่อมาสักการะแล้ว จะได้รับบุญใหญ่นำไปสู่แดนสุขาวดี ทางวัดจึงได้สร้างรูปเคารพให้ญาติโยมได้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ใกล้ๆกันจะมีสวนดอกทานตะวัน ให้ผู้ที่เข้ามายังวัดเขาทำเทียมได้ชมเพื่อผ่อนคลาย บอกเลยครับว่ามาที่นี่ครบเครื่องทั้งสายมูและสายโซเชียลเลยครับ คุ้มค่าที่มามากๆเลยครับ แม้แต่บริเวณถนนภายในยังสวยงามเลยครับวัดเขาทำเทียม ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่ทั้งชาวสุพรรณบุรี และนักท่องเที่ยว ต่างก็แวะเวียนมาสักการะไหว้พระขอพรกันอย่างมากมายเลยครับ วัดเขาทำเทียม เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นทุกวันครับ
ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับวัดเขาทำเทียมนะครับที่มีพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเดี๋ยวแลนด์มาร์คถัดไปเราจะไปที่ไหนนะครับตอนถัดไปอย่าลืมติดตามชมกันต่อนะครับถ้าเกิดชอบนะครับเพื่อนๆท่านใดถ้าชอบอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในตอนถัดไปนะครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับในตอนนี้ หากชอบ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดในตอนถัดไป กับเที่ยวไม่ยากกับ nongsaisong สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ